สวัสดีครับผมต้นแมคอินทอชนะครับหรือวงศกรรัศมิทัตนะครับเป็นนักดนตรีนักร้องแล้วก็นักแสดงนะครับ ครับ วิกฤตในชีวิตของผมก็คือในช่วงที่ภรรยาของผมเนี่ยคือคุณอ้อยเนี่ยได้ป่วยนะครับเป็นมะเร็งที่กรวยไตนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมดก็ประมาณ6เดือนนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ผมเองกับคุณอ้อยเนี่ย ก็มีความทุกข์ใจอย่างมากนะครับก็อธิษฐาน กันประจำนะครับแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณอ้อย ก็จากไปนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมเองเนี่ยยอมรับเลยว่า ผมโกรธกับพระเจ้าเลยนะ ผมโกรธกับพระเจ้าเลยผมไม่อธิษฐานผมไม่พูดถึงผมไม่นึกถึง ไม่อะไรใดทั้งสิ้นไม่มาคริสตจักร ในช่วงที่เสียคุณอ้อยไปใหม่ๆนะครับ ทำตัวเหมือนคนไม่มีพระเจ้าคือไม่อธิษฐาน ไม่ติดต่อไม่พูดถึงพระเจ้าเลย แต่ก็วันหนึ่งตื่นขึ้นมา ก็ต้อง ออกจากบ้าน เพราะว่าอยู่ไม่ได้อะอยู่แล้วมันเห็นที่ผมเคยอยู่ด้วยกันนะครับแม้กระทั่ง ออกจากบ้านไปเนี่ย ไปในบางที่เนี่ยมันไม่รู้จะไปไหนมันต้องไปที่เดิมๆก่อน ไปถึงเราก็จะคิดถึง คนที่เราเคย ไปด้วยเสมอ ตลอดแล้วก็ต้องเดินไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งไปที่ใหม่ๆไปเรื่อยอย่างเงี้ย ไปที่ใหม่ๆก็ยังไม่วายคิดถึงเขาเพราะว่า เขายังไม่มีโอกาสมาด้วยเลย นะครับ มันคือคนเราพอจิตใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยมัน เหมือนเราหนีตัวเองอะ หนียังไงก็หนีไม่พ้น หนีไปที่ใหม่ก็แล้วที่ไม่เคยไปก็แล้วมันก็หนีไม่พ้น จนกระทั่งเนี่ยประมาณ เดือนเศษมันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับ พระเจ้า ก็มาตาม มีคนมากมายที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ ก็มาถามผม ช่วงนั้นมีแต่คนมาถามผมว่าพี่เป็นคริสเตียนเหรอ พี่เป็นคริสเตียนเหรอ พี่เป็นคริสเตียนหรือเปล่า เนี่ยแต่ละคนมากันต่างที่ต่างเวลา ต่างก็มาถามผมด้วยประโยคเดียวอันเนี้ยเยอะมาก จนกระทั่ง ผมรู้สึกได้ว่า ใช่เราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้า แล้วเราจะ ทิ้งพระองค์ไปไหน พระเจ้าก็ อนุญาตให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ไม่จำเป็นว่าถ้าเป็นลูกของพระองค์แล้วจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าอย่าลืมพระเจ้า พระองค์ก็บอกไว้แล้วว่าพระองค์ก็ให้ฝนตกกับแดดออกกับคนดีและคนเลวเท่าๆกัน นะครับ ไม่ใช่ว่าคนดีไม่ต้องร้อนแดดหรือไม่ต้องเปียกฝนไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ในขณะที่ เราทุกข์ร้อนหรือว่าเรามีปัญหามากมายเนี่ยเรามีพระองค์อยู่ด้วย โอเคในความช่วยเหลือของพระองค์ มีความช่วยเหลือที่เราเห็นได้บ้างเราพอใจบ้าง เราไม่พอใจบ้าง แต่ทุกอย่าง พระองค์ดูแลอยู่ เสมอและอยู่ตลอดนะครับ ผมต้นแมคอินทอชนะครับวงศกรรัศมิทัต Forwardhope ส่งต่อความหวังครับ การที่ คุณอ้อย จากไปเนี่ยเหมือนการจัดเตรียมเพราะลูกชายของผมสองคนเนี่ย เขา โตขึ้นมาก เรียกว่าเป็นคนที่เป็นลูกที่ใช้ได้ แล้วก็เป็นลูกพระเจ้าที่ใช้การได้